ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ก็ขอบคุณพี่น้องที่ ยังมีการเปิดฟังบทรำพึงเพื่อจะได้ช่วยพี่น้องให้คิดถึงไม่ใช่ในโลกนี้เท่านั้น แต่คิดถึงพระเป็นเจ้าไม่ใช่แต่ตัวอย่างของชีวิตของเราที่เป็นอย่างนี้อย่างนั้นแต่เราก็มีตัวอย่างของทางพระคัมภีร์ให้พวกเราได้ มีกำลังใจในการที่จะเดินตามนะครับในวันนี้พระศาสนาจักรให้เราฉลอง ดวงพระทัยนิรมลของพระแม่มารี เวลาที่พระแม่มารี ได้ประจักษ์ให้แก่นักบุญต่างๆเช่นนักบุญ แคทเธอริน เดลาบูเรอยู่ที่กรุงปารีสนั้นก็มีลำแสงสองข้าง แล้วก็มีคำภาวนาบอก ขอพระแม่มารียาผู้ปฏิสนธินิรมลโปรดช่วยพวกเราผู้เป็นคนบาปที่เข้ามาพึ่งพาพระแม่ด้วย แล้วก็ เวลาที่ประจักษ์ที่ลูดก็ดี ก็บอกว่าพระแม่เป็นผู้ปฏิสนธินิรมล ก็เป็นดวงใจที่บริสุทธิ์งดงาม และเป็นแม่ที่ ดูแลลูกทุกคนตั้งแต่ คนที่สูงอายุที่สุดจนถึงเด็กๆก็เพราะว่า พระแม่มารียาได้รับบัญชาจากพระเป็นเจ้าในการที่จะเดินเคียงข้างกับมนุษย์เราทุกคน แต่ที่สำคัญก็คือเราเลียนแบบอย่างแม่พระในการที่จะรับใช้พระเป็นเจ้าและอยู่กับคนอื่นแบบพี่น้อง ที่สำคัญก็คือเราจะต้องมีเวลาสวดรูปคำ บ้าง แม้สวดไม่ได้เต็มสายก็ให้สวด บ้างสัก10 เมตร20 เมตรเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า เมื่อแม่พระรักเราเมื่อแม่พระอยู่เคียงข้างเราถ้าเราไม่คุยกับแม่พระเลย มันก็เกินไป ฉะนั้น หัวใจที่แม่มีต่อลูกนั้น ก็คือหัวใจที่ มีลูกอยู่ในใจอยู่ทุกคนตั้งแต่คนดีและคนไม่ดี ตั้งแต่คนที่ มีปัญหาและคนไม่มีปัญหาตั้งแต่คนที่ยังเป็นเด็กจนถึงคนที่เป็นพ่อบ้านแม่เรือนและเป็นผู้สูงอายุแม่พระมีเขาอยู่ในใจ ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำในวันนี้ก็คือขอบใจแม่พระสำหรับ พระพรที่เราได้รับผ่านทางมือของแม่ ผ่านทางการเสนอวิงวอนของแม่ ในข้อคิดเก่าๆของนักปราชญ์ในสมัยโบราณก็บอกว่าทางลัดก็คือการไปหาพระเยซูเจ้าผ่านทางพระแม่มารียา นี่คือทางลัด ถ้าอยากจะพบกับพระเยซูเจ้า เราจะต้อง ไปหาพระแม่มารียาและพระแม่มารียาเนี่ยจูงมือเราไปหาพระเยซูเจ้านี่คือทางลัดที่สุดแต่ถ้าพวกเราจะไปหาเอง เราก็รู้อยู่แล้วว่า ตัวเราเองก็ไม่ได้พร้อมที่จะพบกับพระเยซูเจ้าหรอก เราเป็นคนบาปเรายังมีความบกพร่องอยู่หลายประการ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีผู้เสนอวิงวอน คนกลางผู้เป็นสะพานระหว่างเรากับพระเยซูเจ้าก็ให้เราไปใช้สะพานสิครับ ให้เราเดินไปกับแม่พระไปหาพระเยซูเจ้า และไม่ต้องกลัวว่าพระเยซูเจ้าจะดุเพราะแม่พระอยู่กับเราแม่พระจะเสนอวิงวอนแทนเราด้วย ขอพระแม่มารียาผู้ปฏิสนธินิรมลที่มีดวงใจที่งดงามเนี่ยสร้างดวงใจที่งดงามในหัวใจของพวกลูกของพระแม่ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์